คือว่าผมยกลงทุกครั้งเราจะเอามาล้างทำความสะอาดตลอดนะครับ เพราะว่าเวลาเราประกอบกับของใหม่ๆมันจะได้ใหม่ก็ช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาว FC ก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นแหลกใหม่นะผมได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ปีกนกใหม่นะสวัสดี FC ทุกๆคนครับวันนี้ผมจะพามาดู ALPHARD 20 ก็แพนี้เรายกลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดเพื่อว่าเราจะใส่ช่วงล่างอันใหม่แล้วก็จะขันน็อตแล้วก็ผมจะทำการตั้งกรแล้วก็คนเราจะตั้งกรก่อนครับ FC ตั้งกรเสร็จปุ๊บเราจะทำการ mark นะครับ เพราะว่าตั้งกรมันดีมากเลยนะตรวจเช็คตรวจสอบตรงไหนเสร็จผมจะทำการ mark นะครับเพราะว่า สวัสดี FC ทุกๆคนครับวันนี้ผมจะพามาดู ALPHARD 20 นะครับคือว่ายกแพลงแล้วก็ทำการเปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับ ก็ผมจะพามาดูแพนะครับ ก็แพนี้เรายกลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดเพื่อว่าเราจะใส่ช่วงล่างอันใหม่แล้วก็จะขึ้น ประกอบให้ลูกค้านะครับเพราะว่าช่วงล่างเราก็จะเอาไปล้างก่อนนะครับเนี่ยพวกนี้เราจะเอาไปทำความสะอาดให้สะอาดเสร็จปุ๊บเราก็จะมาประกอบกับช่วงล่างใหม่นะครับ พร้อมปีกนกพร้อมแหลก พร้อม ลูกหมากอะไรใหม่นะครับเราก็จะได้เอาขึ้นไปประกอบบนรถนะครับถือว่าจะได้สะอาดด้วยนะครับกับ Alphard 20 นี่เองนะครับก็ ฝาก FC ติดตามผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็อยากให้ FC ได้เห็นว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำความสะอาดกันนะครับเนี่ยคือว่าแพ Alphard 20นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทำล้างทำความสะอาดหมดเลยนะครับ FC นะครับ แล้วก็เราจะประกอบช่วงล่างใหม่นะครับกับ Alphard 20นี่เองนะครับ นี่เราได้ทำการยกลงมาแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นพวก จานเดิมเพลาอะไรนี่จะเป็นพวกจานเครื่องด้านหลังช่วงจานแท่นเครื่องนะครับ นี่นะครับ ไอ้นี้ก็จะเป็นเพของ Alphard 20นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาทำความสะอาดล้างแล้วก็จะขึ้นประกอบใหม่ให้กับลูกค้านะเพราะว่าเรายกแพลงเพราะว่าเราจะเปลี่ยนช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาทำความสะอาดด้วยไปเลยนะเพราะว่าช่วงล่างเราจะได้ใหม่แล้วก็สะอาดพร้อมกับแพสะอาดหมดทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นแพของ Alphard 20นะครับที่ผมมาทำการยกลงมาเพื่อทำการเปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะ คือว่าผมได้ทำการเปลี่ยนช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาล้างทำความสะอาดด้วยไปเลยนะเพราะว่าจะได้สะอาดด้วยนะครับทุกคน เพราะว่า มันดำมากทุกคนคือว่ามันดำมากผมก็เลยทำการเอาไปล้างนะแล้วเราจะได้ประกอบกับพวกปีกนกใหม่ปีกนกที่อยู่ตรงนี้มันจะได้ใหม่ไปด้วยนะ แล้วเวลาเราจะดูรอยรั่วซึมอะไรว่าหยดมาโดนแพ้หรือเปล่าเราจะได้รู้ทันทีนะ นี่คือผลดีของการล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ กับแพ Alphard 20นะครับ นี่นะครับ FC คือว่าผมยกลงทุกครั้งเราจะเอามาล้างทำความสะอาดตลอดนะครับ เพราะว่าเวลาเราประกอบกับของใหม่ๆมันจะได้ใหม่ไปด้วยเลยนะมันจะได้มองเห็นอะไรง่ายๆมีจุดรั่วซึมตรงไหนเราจะได้รู้ก่อนนะ นี่นะครับกับ Alphard 20นะครับ นี่ก็จะเป็นแพของ ALPHARD 20 ที่ผมเพิ่งล้างออกไปเมื่อกี้นะครับ นี่จะเป็นยางกันโคลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางกันโคลงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบนะครับ กับของแพของ ALPHARD 20 นะครับ ที่ผมได้ทำบอกทุกคนบอก FC ทุกคนว่าผมเอาไปล้างมานะ เพราะว่ามันจะได้สะอาดแล้วเวลาเราจะประกอบมันก็จะไม่มี หรือว่าฝุ่นอะไรมาติดบอมาติดแล้วก็ไม่หล่อลื่นอะไรนะครับ เราจะประกอบแบบว่า สบายๆไม่ต้องกลัวว่าเปื้อนมือนะครับได้ทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ก็จะไล่ประกอบพวกอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะยกขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นแหลกใหม่นะ ผมได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปีกนกใหม่นะครับ นี่เราได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ลมแรงมากเลยนะครับ FC เพราะว่า เข้าสู่หน้าหนาวนี่เองนะคือตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ FC ก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันร่างกายกันด้วยนะครับ FC ทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ดูกันโคลงใหม่ ปีกนกใหม่ลูกหมากกันลูกหมากปีกนกใหม่ลูกหมากปลายเล็กใหม่นะครับ นี่ต้องผมคันเสร็จผมได้ทำการประกอบเสร็จปุ๊บ ขันน็อตแล้วก็ผมจะทำการตั้งปอนแล้วก็ mark นะครับ เพราะว่ามาตรฐานกว่านะครับ เพราะว่าชัวร์ด้วย เพราะว่ามันจะได้ คือว่า เราขันปืนลมอะไรขันเสร็จปุ๊บหรือว่า ก๊อกแก๊กอะไรขันก็ได้เบอร์19 17หรือว่า22นะครับ เราก็จะทำการ mark นะครับแล้วก็ตั้งปอนก่อนนะ ทุกคนเราจะตั้งปอนก่อนนะครับ4ตั้งปอนเสร็จปุ๊บเราจะทำการ mark นะครับนะเพราะว่าตั้งปอนมันดีมากเลยนะครับผมบอกให้ตั้งปอนคือมาตรฐานเลยนะเพราะว่า เราได้ตั้งปอนเท่ากันเลยนะเราก็จะทำการ mark นะครับเรียบร้อยเลยเนี่ย เห็นป่ะตรงไหนที่ผมเช็คตรวจเช็ค ตรวจสอบตรงไหนเสร็จผมจะทำการ mark นะครับ เพราะว่า mark คือว่า มันดีมากเลยว่าเราจะได้รู้ว่าตรงนี้เราได้ขันเสร็จแล้ว เราได้ตรวจสอบแล้วว่าไม่มีการผิดเพี้ยนอะไรนะครับ เพราะว่าเราได้ตรวจสอบว่าตรงนี้เราขันแล้วนะ เราก็ทำการ mark นะ นี่นะ mark คือว่า ผมก็ทำการ mark ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนส่งงานให้กับลูกค้านะครับ นี่นะครับกับช่วงล่าง ของ ALPHARD 20นี่เองนะครับ ช่วงล่างใหม่ขับดีแน่น หนึบนะครับ นี่นะครับ ดูผมจะมีเมจิของ mark นะครับตรงไหนที่ผมตรวจสอบเสร็จแล้ว ผมก็จะได้ทำการ mark นะครับ ว่าตรงนี้ผ่านแล้วนะไม่มีอะไร ต้องมาแก้ไขแล้ว คือว่าเราตรวจสอบเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งศูนย์นะครับ ว่าเวลาประกอบช่วงล่างเสร็จปุ๊บเราจะทำการเอาไปตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยส่งงานให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็เอาไป test ตั้งศูนย์เสร็จปุ๊บเราก็ จะนำไป test ก่อนนะครับก่อนส่งงานให้กับลูกค้านะครับ กลับไปผ่าน VELLFIRE 20นี่เองครับนี่ เอาผ่า20ตัวนี้ก็แปลงหน้ามานะครับ นี่ ก็ช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาว FC ก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับ นี่ ดูดิเพลา คือว่าสำคัญมากเวลาโดนน้ำเข้ามันจะ เป็นสนิมแล้วมาเวลาถอดบางทีก็50-50จะพังหรือไม่พังนะ เดี๋ยวผมจะทำการทาจาระบีให้กับลูกค้าไปเลยนะเดี๋ยวจะทำการขัด สวยๆงามๆให้กับลูกค้าไปด้วยเลยนะ หน้าหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับ FC นะครับ รัก FC ทุกๆคนนะครับ